สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox เช่นเคยนะครับชื่อ map ว่าหลบหนีโรงยิม Obby นะครับ มาดูกันว่าผมจะหนีไปจากโรงยิมนี้ได้หรือไม่เหมือนเขาจะฝึกหนักมากเลยนะครับเนี่ยดูดิ ฝึกหนักมากเลย โหน้ำเหงื่อนะครับ น้ำเหงื่อโคตรสกปรกเลยอะ เน่าแล้วนะสีอย่างเงี้ยอุ๊ย น่ะเห็นไหม น้ำเหงื่อมันแบบเป็นสารเคมีอยู่แล้วอะ โดนคือเราตายทำไม ง่ายขนาดนี้แล้วอย่าพลาดสิ อึ๊บไป ผ่านละ อุ้ยใจเย็นครูฝึกเขาห้ามไม่กินขนมนะนายคนนั้นอะ เขาห้ามไม่กินขนม โอ้โหกินทั้งตู้เลย ผมก็จะรีบหนีออกไปจากที่นี่นะครับครูฝึกโหดมาก รีบไปดีกว่า ครูฝึกคือโหดมากเลยครับจะแบบฝึกทั้งวันทั้งคืนเลยไม่ให้พักเลยอะ โดดเข้าเลยนะไม่เอา เสี่ยงเราตาย เพื่อนนายก็ตีที่นี่เหมือนกันเหรอ คือตอนแรกผมจะมาแค่เข้ายิมนะครับแบบมันคิดว่าจะเป็นยิมปกตินะ โอ้ที่นี่ยิมเนี่ยน่ากลัว ครูฝึกยังโหดเลยนะครับ ไปไม่เอาใช้แบบนี้ได้ไหม เอาทำได้ ชิปข้ามขั้น checkpoint เพื่อนรีบหนีออกไปจากที่นี่เร็ว อืบโอ๊ยโดนไม่ได้เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้เหมือนจะเป็นกระโดดข้ามนะครับ นั่น โอ้ยต้องค่อยๆละ เดี๋ยว ที ตอนนี้ผมไม่ยอม อืบเอ้า จะผ่านยังไงอะ มันไม่ได้กระโดดอย่างนั้นมันก็ต้องโดดแบบนั้นแน่ ผมโดดไม่ผ่านหรือเปล่า ผ่านละ ต้องดูแบบนี้นะครับเราจะได้เห็นว่าโดดสูงเกินหรือยังอืบโอเค อีกทีอันเดียว ผ่านแล้วเอ้า คนมันเหลืออันเดียวมันจะผ่านเหรอวะฮ่า โอ้ย ผมติดมาเกือบทุกที่แล้ว เอาเพื่อนเพื่อนจะดัน ร้านหมอฟันผมก็เคยไปแล้วร้านหมอฟันพี่สิงห์อะทุกคน เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะไปร้านพิซซ่าให้นะ นั่น ไม่โดดให้อีกหัวร้อนแล้วนะ ข้างหน้าผมจะไปเล่นแบบกระโดดพิซซ่าครับ Obby พิซซ่าเนี่ยจากร้านพิซซ่านะ อุ๊ย โอ้ยหัวร้อนแล้ว มา อืบมาละ ค่อยๆ มาสุดท้าย อันนี้เราต้องผ่านนะทุกคน โอ้มันโดดไม่ขึ้นอ่ะ เอา จะผ่านไหมเนี่ย เย้ กว่าจะผ่านนะด่านนี้ โคตรนานเลยนะครับทุกคน โอ้นี่ไม่สีใสลงนะ นี่มันจะเป็นหิน ชึบ ไป ต่อไปนวมต้องหลบนวมนะครับห้ามโดน อุ๊ย ผมพูดเป็นแมปเลยว่าห้ามโดนทุกคน ผมเริ่มจะหัวร้อนแล้ว ช้าๆเชิบอย่างนี้ ใช้สเต็ป โอเค อุ้ยเราต้องฝึกเหรอ นั่น ผมขึ้นไม่ได้ทุกคนผมหัวร้อนแล้วอะ ไม่ใช่ฝั่งนี้ โอ้เอานักมวยต่อย โอ้อันนี้ยากสุดแล้วนะในบรรดาที่ผมเล่นมา เย็น ทำนี้ ไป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 อึ๊บหลอดเลยว้ายต่อยให้ไม่โดนหรอกหน้า ไปเลยทุกคน ผมฝึกผมขอพักกินน้ำหน่อยได้ไหม กดโอ้ตู้น้ำพังอีกเนี่ยน้ำหกเต็มพื้นเลย น้ำสีม่วงอันตรายน่าดูนะทุกคน ที่แบบไปจากที่นี่ดีกว่า นาน ผมพลาดเองแหละ อันนี้ผมพลาดเอง ทุกคนผมขอโทษผมจะทำให้คลิปมันไม่ให้ยาวนะ เอาแบบดีๆขอแบบดีๆมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา คนดูดเข้ามา โอ้ยท้องคนนี้มีพิซซ่ากินทั้งกล่องเลย โอ้เป็นไฟกินทั้งกล่องแฮมเบอร์เกอร์ ก็ขนมช็อกโกแลต พิซซ่าเปิดแล้วด้วยโอ้ย ลื่น ทำไม ชึบ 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 ชึบมาโอ้ยคนดูด อึ๊บโอ้โหก้าวแรกก็ล่วงแล้วฮะ จะผ่านไหมเนี่ย มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นน่ะผมแบบ ผมไม่ผ่านเองอ่ะ อึ๊บ โอ้ย ไม่น่าถึงอ่ะ ช็อกโกแลต โดด พิซซ่าหน้าโหใส่สับปะรด ไป checkpoint โอเค อ้าว เหยียบไม่ได้อีก อันนี้เขาเหยียบอันนี้ ชึบ ชึบ นี่เป็นซี่โครงครับ ไปโอ้ย น้ำตาลแบบนี้ผมว่าออกทางก้นแน่เลย ทุกทีผมเล่นมันก็ออกทางก้นตลอด อุ๊ยโอ้โห ผมไม่ไหวละ เอ้า มันโดนไม่ทันนะทุกคน อึ๊บน่ะ โอ้โหโคตรยากเลย ขออีกที อึ๊บมาโอ้โห เขาจะทำเร็วไปไหนอ่ะ ทุกคนแล้วผมกาก อุ๊ยน่ะ ผมไม่ไหวแล้วทุกคนผมไม่ไหวแล้ว มันยากมาก อึ๊บ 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 เอ้ยไม่มีแล้ว ผ่านแล้ว ถูส้วม เขาก็จะทำมาล้างก้น sorry ต้องขอโทษแน่ขอโทษอะไรสักอย่างเนี่ย ผมอ่านไม่ออกนะ โอ้โหห้องน้ำ ครูครับครูบอกให้ผมพักมันก็ได้นะ ครูฝึกเนี่ย ว่ายน้ำเหรอ อ้าวแบบนี้คิดว่าโดนไม่ได้ ชึบไป อุ้ยว่ายน้ำเดินไม่ได้อะ อ้าวโอ๊ย เดินไม่ได้นะ เริ่มใหม่ ไม่เป็นไร ผมลืม checkpoint ไป ครูใจเย็นสั่งผมอย่างเดียวผมก็เหนื่อยเป็นนะครับผมไม่ใช่หุ่นยนต์ ครูใจเย็น อึ๊บ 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 โอเคผ่านละ ขึ้น ลงท่อ เอ๊ะรีบหนีไปเร็วโอ้ยช้าจัง ลงน้ำแล้ว มา ออกมาตรงนี้โอ้โหวิ่งอีกแล้วผมเพิ่งพักไปเอง ให้วิ่งอีกแล้ว มาเริ่มกันเลยฮึบ โอ้โหแต่ไปตอนที่ผมผ่านเลยนะครับ
A few moments later.
มารอบนี้แหละผ่านแน่เชื่อผม ตั้งใจก่อนเลยนะทุกคน มาพร้อมละหนึ่ง จึ๊บอ่ะ จึ๊บ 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 จึ๊บจะผ่านแล้วเย่ผ่านแล้วทุกคน ผ่านแล้วเดี๋ยวไป checkpoint โอเค ผ่านแล้วนะทุกคน ตั้งใจเล่นมาก เงียบหน่อยนะครับผมตั้งใจเล่น โอ้ย อ๋อ คืออะไรอะให้กระโดดเหรอ ก็ไม่บอกผมนะ โดดน้อยอย่างนี้นี่เอง ครูไม่เห็นไปเร็ว หนีไปจากยิมไปเร็ว ครูจะเห็นเราหรือเปล่าทุกคนเสียงดังนะ ไปเร็วทุกคน ไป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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนรีบไปเร็ว อยู่ที่นี่จนกล้าจะขึ้นแล้วน่ะเหนื่อย หิวน้ำด้วย ครูไม่ให้กินน้ำเลย เอา ครูครับ ครูให้ขึ้นใช่ไหม โอ๊ย ครูให้ฝึกโดดร่ม อ๋อ อะไรอ่ะ อ้าว ทำไมผมตายอ่ะ อะไรนะครับเกม เอา อะไรอ่ะ ยิงกันร่วมผมก็ตายเลย ไปไปไป โอ้ขึ้นอย่างนานเลยนะ ถึงแล้ว อีกทีครู กิ่วอาจจะตกน้ำ โอเค อะไรหยิบนี่เหรอ อะไรอะก็ผมก็เก็บไม่ได้อะ checkpoint ไหนอะ ทำอะไรมันก็ทำอะไรไม่ได้เลยอะ จะผ่านไงอะ ทีโค้ด ครูจะให้ผมทำอะไรเนี่ย อ๋อ ผมคลิกแล้วนะ โอ้ ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี ทุกคน คลิปนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมผ่านไม่ได้ใครรู้ก็บอกผมด้วยนะตรงเนี้ยผมจะได้เอาไปผ่านนะครับ ครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ